สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ใกล้กำลังสิเดินทางจ้ะ เอ้ย อั่น เดินมาไกลแล้วล่ะจ้ะ ใกล้สิฮอดงานแล้วแม่นบ่
ใกล้แล้วล่ะใกล้ไปไหน
ใกล้แล้วจ้า ใกล้สิฮอดงานแล้ว
อยู่ทางทางด่วน
ขึ้นทางด่วนขึ้นมาแล้วจ้ะ
วันอาทิตย์เรียนง่ายรถบ่ติด
แม่นจ้ะ อือ ทางหลังกินอิหยังอยู่แคบแคบอยู่พู้น แคบแคบอยู่พู้น
กินสาหร่ายจ้า เป็นสาหร่ายอบนะจ๊ะ
บีม
ไม่ใช่สาหร่ายทอด ไม่มีน้ำมัน ก็ไม่มีผงชูรส
อิงหลับบ่ อิง
จ้ะ
หลับบ่
กำลังหัดเพลงแหม กำลังฟังเพลงอยู่จ้ะ หัดเพลง
ท้องฟ้าปลอดโปร่งไหมวันนี้
ปอดปอด
ตำๆอยู่
<laughs>
เอาเพลงสาผีใหม่ไปสิงซะ
อั่น เพลงอันนั้นพี่ใหม่นั่นน่ะอิง
เอาสิไป
บ่แม่น รักแล้วอิหยังนั่น
แต่พี่ฮักแล้วพี่เหรอ
เออ ม่วนเดะ ตึกคือจั่งขนมปัง คือจั่งการ์ตูนนี่ล่ะเนาะ ตึกแนมไปแหม จั่งตึกการ์ตูนนี่ คือจั่งในเมืองการ์ตูนแหม
หรือว่าเขาอาจจะเป็นการ์ตูนของอีกโลกหนึ่งก็ได้
แม่น คันเอาแม่น้อยมาถิ้มไว้แม่น้อยไปบ่เป็นเลยเดะนี่ บ่รู้ทาง แท็กซี่อย่างเดียว
มันบ่ได้ใหญ่ดอกแต่ว่ามันรถติดไปช้า
มัน มันใหญ่อยู่เด้อ มันบ่รู้ว่ามันเป็นซอกใด มุมใด ซอยใด อุ๋งอิ๋งแฮ่งคักแหล้ว เอาถิ้มลงนี่บ่เห็น บ่รู้บ่อนไปเลยแหล้ว
แม่สังเกตว่าแม่จะมีออกจากคนเฮาไป
เอ๊ เอ๊ แม่ถ่ายคลิปอยู่
แม่ถ่ายคลิปอยู่
โอ้ รถคันนี้คือเท่แท้วะ
เสียงประตู
คิดฮอดบักโด่เว้ย
เสียงประตูดังเลยครับ
ดุกดิก
ว่ามันเสียงเข็มขัด
แม่นจ้า เสียงประตูเด้อจ้า ประตูใกล้ปิดวงแล้วล่ะจ้า ใกล้สิได้เอาไปซ่อมแล้วล่ะ เห็น เห็นดุกดิกมันใส่ชุดอุลตร้าแมนบ่
ว่าไหนเห็น แม่ซื้อมาจากตัว
บ่ อั่น เอฟ ซี เพิ่นฝากไปให้ มันใส่ชุดอุลตร้าแมน เอฟ ซี เพิ่นเอาเข้าไปให้สองคนว่าซั้น เอฟ ซี ไปหาอยู่ อยู่บ้านสองคน บัดนี้อั่น
แต่ว่าลืม <laughs> ชื่อเพิ่นบอกชื่อหยังมาจำบ่ได้
บ่แม่น เว้าถึงว่า อั่น เอาของไปให้ดุกดิกนั่น
อ๋อนึกว่าอยู่กรุงเทพ
เว้าไปคนละอย่างเดะบัดนี้ บัดนี้เพิ่นก็เอาชุดอุลตร้าแมนให้มันใส่ คือคักแหม ชุดมนุษย์แมงมุมน่ะ เฮ็ดขี้หยีอยู่
สไปเดอร์แมน
เออ ชุดแมงมุมนั่นล่ะ อุลตร้าแมนรึสไปเดอร์แมนก็บ่รู้มันเป็นสีน้ำเงินน่ะแหม
สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน
บ่
คันแมงมุมสไปเดอร์แมน
ชุดที่มัน มันใส่หน้ากากดำดำนั่นน่ะแหม เห็นบ่หน้ากากดำดำที่มันมีหูขึ้นข้างเทิงนั่น แล้วก็เป็นชุดสีน้ำเงินนั่น มีสีแดงคาดนำนั่น
มีลายแมงมุมบ่จ้ะ
บ่มีลาย
เอาไปเบิ่งก่อนนะ
สไปเดอร์แมนนั่นล่ะ
จ้าสไปเดอร์แมน
มันยืนอยู่ในอันนั้นเฮ็ดขี้หยีอยู่ สิเป็นตาตีแรง แล้วบัดนี้น้องทองเพิ่มก็ลุงโทนสิเอาไปเปลี่ยนเพราะว่า
ซึมบ่
ทองพานมัน มัน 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 มันไล่ชนเขา
อ๋อมัน
มันบ่เล่นเออ
บ่ชอบ
มันบ่เล่นกับทองพานนั่นน่ะ บ่แม่นทองพานทับทิม โอ๊ย งงกับชื่อ มันบ่เล่นกับทับทิมแล้วทับทิมมันก็ไปชนเขา บัดนี้ลุงโทนย้านแบบ มันช้ำในลุงโทนก็เลยไปหาตัวที่มาสู้กันกับทับทิม
มันต้องสูสี
แม่น เอาตัวนี้ไปเปลี่ยน เอาต้องไปเอาตัวที่มันสู้กันได้ ที่มันเล่นนำกันได้น่ะ เอามาอยู่นำกัน ถ้าตัวหนึ่งเล่นตัวหนึ่งบ่เล่นมันก็ไปชนเขาแล้วบัดนี้ตัวนั้นก็สิช้ำในย้านมันตายอีก เพิ่นก็เลยไปเอาไปเบิ่งใหม่อยู่ฟาร์มอยู่วังหินเพิ่นว่า สิออกไปบ่ายสองเพิ่นว่าแม่โทรไปพอดีเลย แม่น้อยอยากไลฟ์สดอยู่เดะจ้า แต่ว่าแม่น้อยเฮ็ดบ่เป็นพ่อแม่พี่น้อง แม่น้อยเฮ็ดบ่เป็นแล้วแม่น้อยก็ปักหมุดปักอิหยังบ่เป็นเวลาไลฟ์สดนั่น โง่แรงกับอินเทอร์เน็ตจ้า มันต้องฝึก มันต้องหัด หัดหลายก็แม่น้อยก็ปวดหัวเบิ่งหลายก็บ่ได้ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดอิหยังนำเพิ่นเลย ก็ได้แค่เอามาถ่ายคลิปนี่ล่ะ แปดนาทีจ้ะ
โปรเจกต์ใหม่ อ๋อ ว่าสิถ่ายมื้อที่ว่า ปิดวงนี่เด้ โอเค
มันเป็นอากาศครึ้มๆพ่อแม่พี่น้องย้านฝนตกอยู่
บ่ตกบ่ตก
นั่นแล้ว
อย่าตกเด้อถ้าตกมาบ่มีบ่อนอยู่เลยเดะเนี่ยน่ะ
สิฮอดแล้วบ่
ใกล้แล้วบ่อีก
ไปแล้วแต่ว่ารถมันชะลอกัน
รถคือติดแรงแท้ เห็นบ่นั่น เต็มอยู่
มันเป็นทางแยกเดี๋ยวรถมันมาสองฝั่งมาหากัน นี่หม้องนี้ก็เปียกๆทางว่ะฝนตกว่ะฝนตกก่อนหน้านั้นแม่นอีหลี
อิหยัง บรรยากาศดีแรง
มันติดแต่หม้องนี้ทางมันบีบกันมาสองทาง
ป๊าด มันคือเปิดดังแท้ ม่อนอิง ไผเปิด
อุ๋งอิ๋งเปิดเพลงดังโพด
แม่ได้ยินมาฮอดพี้แหมตายหูมันสิบ่หนวกบ่
ได้แล้ว
ใกล้ฮอดแล้วจ้า ใกล้แล้วพ่อแม่พี่น้อง
ลงทางด่วนแล้วก็กลับรถมาก็ถึงแล้ว
ขอบพระคุณที่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official เด้อจ้าเด้อ ที่ให้กำลังใจมาตลอดที่คอยกดไลค์กดติดตามให้ ฝากพ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่พี่น้องทั้งหลาย เข้ามาเบิ่งช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official หลายๆเด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สู้ต่อจ้า แปดสี่สองแล้วเอกปิดคลิปแหน่ค่ะมื้อนี้ก็พ้อกันอยู่หมอชิตเด้อจ้าเด้อ หมอชิตสองบ่หมออิง
แม่นจ้า
มื้อนี้แขกรับเชิญเพิ่นมีไผแหน่
มีพี่ใหม่พัสลีคนเดียวเอาอยู่จ้า
จ้า ถ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้กันเด้อจ้าเด้อ ไว้ชมต่อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้เด้อจ้า ฝากช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ในเด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะ ขอบพระคุณจ้า สวัสดีค่ะ